ไหนขอทำท่าอะไรวะ ท่าอะไรดี
น่ารักยกแก๊ง แอน ทองประสมโพสต์คลิปฟิตหุ่นกับเด็กแสบ ญาญ่า คิมเบอร์ลี่ เรียกว่าแม้จะเป็นซีนเก่าหลายเดือนของแก๊งนางเอก นำทีมโดยพี่ใหญ่แอน ทองประสมกับนางเอกสุดฮอต ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ และ Kimberly แอน โวลเทมัส ที่แท็กทีมกันโชว์หน้าสดออกกำลังกายก็เถอะ ก็ทำเอาชาวเน็ตฟินทุกๆครั้งกับโมเมนต์เหล่านี้ และล่าสุดแอนก็นำคลิปน่ารักน่ารักดังกล่าวออกมาโพสต์พร้อมแคปชั่นว่าผ่านมาหลายเดือนเปิดไปเจอคลิปเด็กแสบชอบบูลลี่พี่สาวค้างอยู่ในเครื่อง คิดถึงสนามเด็กเล่น งานนี้บอกเลยน่ารักสดใสยกแก๊งกันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ